เรียกพวกคุณดีกว่าไหม ผมอยากให้พวกคุณได้รับความสุขนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นมุมมองทางความคิดในการ เรารู้สึกเราอิ่มเอบความสุขตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไปไหนเราก็มีความสุขอะไรเงี้ย วันนี้เหมือนกันผมไปทุกที่ผมสนุกหมดเลยนะผมรู้สึกกับแบบการที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นของเก่าหรือเรื่องราวเก่าที่มันเล่าจากฝาผนังเองหรืออะไรก็แล้วแต่เองหรือเปล่าหรือสถานที่อ่ะถึงแม้ว่ามันจะรับการบางสถานที่มันคือมันรีโนเวทมาแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาแล้วแต่ มันก็ยังแบบมีเรื่องราวที่มันเล่าผ่านแบบ อาจจะถูกทาสีทับแต่มันจะมีริ้วรอยของไม้ที่แตกความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในผมต้องเดินดูผมรู้สึกเอ้ยมันเป็นเรื่องราว หรือแบบ วันนี้มีร้านหนึ่งที่เราต้องเดินบันไดขึ้นไปถึง5ชั้น 5-6 ชั้นเลยสูงมาก เราตอนแรกรู้สึกเอ๊ะทำไมมันสูงจังเลยขึ้นไปถึงปุ๊บโต๊ะบริเวณนั้นคือมีเพียงไม่กี่โต๊ะนะครับแต่ว่า วิวที่เราได้จะเป็นรูปที่ผมถ่ายเป็นวิววัด จริงมีมากกว่ารูปนั้นนะแต่ว่าผมไม่ได้ลงไปแค่อันนั้นอันเดียว เรารู้สึกว่าเรา มันดีมากมันแบบ มัน รู้สึกว่าเรายอมเดินขึ้นมาทั้ง 5-6 ชั้นเนี่ย เพื่อเราได้รับความสุขในการที่อาบแสงอุ่นๆจากแดด ที่มันส่องมาช่วงเย็นพอดีมันจะจบแล้วมันจะพระอาทิตย์จะตกแล้ว แล้วเราก็ได้ดูวิววัดได้ดูวิถีชีวิตดูไปข้างล่างดูน้ำดูเรือมันเป็นเรื่องราวที่มันเล่าเลยมันเกิดจากความสุขที่มันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเป็นวิถีคนหรือแบบผมนั่งมองแบบคู่รักที่เขาแบบ เขามากินข้าวมาดินเนอร์ด้วยกันมองซ้ายเอ้ยคู่นี้มีความสุขคู่นี้เป็นพ่อแม่ลูกพาแบบมากินข้าวสนุกคุยกันเรื่องวิวกันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเพื่อนกันเองมาเจออีกโต๊ะหนึ่ง มองไปเรามองไปเรารู้สึกเราสัมผัสได้ถึงความสุขที่เขาแบบ joy in love ในการคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย เนาะ นะฮะสนุกสนุกวันนี้ก็เลยอยากมาแชร์ ใช่ครับเดี๋ยวมีไลฟ์กับพี่โอ๊ตปราโมทนะครับเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยของน้องของช้างห้องช้างวิวนะครับผมฝากเจอกันด้วยเรามาเจอกันวันศุกร์เดี๋ยวไปคุยกันนะครับกับพี่โอ๊ตปราโมทและพี่ซีมาคุยด้วยนะครับเรามาเจอกัน ไปแลกเปลี่ยนกันเนาะไปคุยกันอ๋อแล้ววันที่14ด้วยใช่ไหมครับวันที่14เดี๋ยวเราไปเจอกันอีเวนต์เดี๋ยวเรามีอีเวนต์ออกกับพี่ซีเหมือนกันเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม ใช่ ถามได้นะเผื่อใครอยากจะคุยอะไรกันอะไรเงี้ยOh you don't understand <laughs> โอเค ผมเริ่มมาอ่านทุกคนแฟนมีตยังมีอยู่นะครับผม ใครสนใจกดได้นะครับ YRU ที่ eventpop.me นะครับ หรือว่าที่แอปพลิเคชัน eventpop มาเจอกันนะครับ มาคุยกันได้ มาเจอกันได้ เช้านี้กินทั้งวันเลยครับ วันนี้ผมแบบกินชิมทุกร้านเลยจริงอร่อยทุกร้าน สนุกมาก อิ่มมากนะฮะ แล้วตื่นตาตื่นใจด้วยนะกับแบบผลงานศิลปะที่เขาสร้างยังมีร้านหนึ่งครับทุกคนแก้วน้ำนะ แล้วเขาอะสักแตงโมอะเป็นรูปนกแล้วซึ่งถ้าเรามองในมุมไหนก็แล้วแต่มองมุมอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ มุมที่คนที่จะดื่มถือแก้วน้ำเท่านั้นถึงจะรู้ว่ารู้สึกว่ากับฝั่งตรงข้ามจะเห็นว่านี่คือนกที่เกาะอยู่ที่ขอบแก้ว มันเป็นกิมมิคเล็กๆที่แบบดูมีความสุข พี่เซนว่าพอหนูหน่อยหนูจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยากได้กำลังใจจากพี่ค่ะโอเคค่ะ สำหรับใครนะครับทุกๆคนเลยนะที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับผม รู้ว่าช่วงม.6 ขึ้นปีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ผ่านมากันเนาะเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเฮ้ยเราเหมือนเรามันเป็นสิ่งที่มันตัดสินชีวิตสิ่งที่มันบอกไว้ว่าเอ้ยเราจะเรียนอะไรเราจะทำอาชีพอะไรในอนาคต แต่ว่าเชื่ออันถึงน้องๆกันเชื่อพี่นะครับว่า ถ้าน้องๆตั้งใจน้องๆเชื่อในมันว่า น้องจะทำได้พี่เชื่อว่าไม่มีอะไรที่มันยากน้องจะทำได้แน่นอน ทุกอย่างที่น้องอ่านหนังสือ พี่เชื่อว่าออก สู้ๆครับขยันขยันกันตั้งใจอ่านหนังสือทุกสิ่งที่อ่านขอให้ออกนะครับผมมีกำลังใจให้สู้ๆแล้วถ้าใครที่รู้สึกว่า เข้าไปแล้ว เข้าเรียนคณะที่เรารู้สึกเอ้ยเราอยากเรียนคณะนี้เราติดเข้าไป จริงๆอันนี้ผมแนะนำในมุมผมนะว่าสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันนะครับเราต้องอยู่กับมันวันหนึ่งเราเรียนจบ 50% คนอาจจะแบบทำงานในสายอาชีพที่เรียนจบมาฉะนั้น แน่นอนว่าพอจบมาเราจะเลือกงานสายอาชีพที่เราเรียนมาก่อนใช่ไหมครับ แนะนำว่า มันต้องอยู่กับเราอีก40 50 ปี60 ปีในอนาคตซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเรา ปีหน้าเรายังมีสิทธิ์ที่เป็น choice เลือกเดินในทางที่เรารู้สึกว่าเรารักเราชอบผมเป็นคนหนึ่งที่ เรา choice เยอะมากที่แบบว่าเรารักแบบนี้เราชอบแบบนี้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จนกระทั่งเราเลือกว่าสิ่งที่เรารักแล้วเราชอบมันคืออะไรและเราเลือกที่จะเรียนมันอยู่กับมันและมีความสุขไปกับมัน ประมาณนั้นฮะแนะนำนะครับน้องๆ งาน Kazz Award เดี๋ยวรอ confirm นะครับผม น่าจะไปแหละน่าจะไปนะครับเดี๋ยวเรา confirm จากทาง Official ของผมอีกทีละกันนะครับว่าเราจะไปเจอกันหรือว่าอะไรยังไงนะครับ วันเกิดนะครับหลายคนได้เลย Happy Birthday นะครับในช่วงวันเกิดปีนี้นะครับผมใครที่เกิดในวันนี้นะครับ Happy Birthday มีความสุขมากที่ได้ขอให้สมปรารถนานะครับผม ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีเป็นปีที่เรามีความสุขขึ้นเราโตขึ้นเรารักบางสิ่งมากขึ้นและเรามีความสุขกับสิ่งที่เรารักมากขึ้นและได้รักได้มีความสุขในสิ่งที่เรารัก ประมาณนั้นครับ Can you speak Chinese? 大家好นะฮะ你好นี่หวานช่างหาวแล้วไหมใช่ไหม สวัสดีครับ ได้ เป็นคำถามปรัชญาเลยนะชอบตอบเหมือนกัน บางคนส่งคำถามปรัชญามาก็โยงตอบเข้าไปในคำถามที่เราเลือก Love you, love you too. Thank you so much นะ ใกล้แล้วเดี๋ยวสักพักจะไปละ นะฮะ เย่เย่เย่ นะครับ เดี๋ยวไปดีกว่า จะ 5 ทุ่มครึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวไป อาบน้ำแล้วนะครับจะไปอาบน้ำนะฮะเดี๋ยวทำกันบ้านนะทำกันบ้านส่งครู ก่อน ในงานของผมเองนะฮะแล้วก็ว่าส่งครูต่างๆเดี๋ยว จะไปอาบน้ำนอนนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาพูดคุยกันวันนี้อยากมาแชร์แหละผมแบบเจออะไรดีๆมามีเวลาจริงอยากแชร์จริงเรารู้สึกทุกวันผมเจออะไรแบบนี้ทุกวันเลยนะรู้สึกอยากแชร์ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขอยากแชร์ทุกคนฟัง มันเป็นความสุขที่เราเจอมาอะไรเงี้ยเวลาเราเล่าเราก็จะแบบส่งความสุขไปเราเชื่อว่าทุกคนก็จะมีความสุขไปกับสิ่งที่ผมพูดผมเล่าด้วย นะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะจ๊ะก็วันนี้ก็หวังว่า ทุกคนจะหลับฝันดีนะครับคืนนี้ก็ขอทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมแล้วเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสมาคุยกันใหม่เนาะถ้ามีเวลาว่างอะไรเงี้ย เพราะมันจะใกล้เนี่ย 5 ทุ่มครึ่งแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะแบบอยู่ดูไลฟ์เราต้องไปทำงานพรุ่งนี้เขาจะได้นอนเนาะทางคนไทยเองหรือประเทศใกล้เคียงที่อยู่แบบ time zone เดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนที่เข้ามาเป็นช่วง time zone อาจจะเช้าใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันบางที่อะไรเงี้ย นะครับก็ตั้งใจทำงานนะครับใครที่ออกไปช่วงนี้ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับใคร time zone ที่เช้าอยู่อะไรเงี้ยวันนี้วันที่ดีครับวันนี้ขอเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม แล้วก็นะครับใครอยู่ time zone เดียวผมก็คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย